ข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งลุกลิงมาก่อนในเวลาซิงมันต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะนิ่งกูต้องวิ่งมาก่อนและที่ยังไม่สิ้นมึงต้องนิ่งไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้ผมก็นั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูทำให้ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองทีม เพื่อนเพื่อนละกูรถแรงสาดแม่งซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณมาไม่ให้ขับอ้ออ้อถ้าเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดผมสั้นกันจัดผมสั้นกันจัดและสวยจังนะอีสาน เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่เนี้ยมันกูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินอ๋อทุบเป็นดินให้เป็นสาวพวกกู make it loud ไปให้มึงได้ยินอ๋อและเนี่ยคือเสียงที่เด็กวัดสิ่งที่บอกบอกถึงตัวตนที่เด่นชัดก็แค่เด็กธรรมดาพวกกูไม่ได้เก่งนักยอมแพ้ไอ้สัตว์กูไม่ค่อยเก่งนักเว้ย สกอยไอ้กับผู้บ่อยผู้ป่าเป็นสเกิร์ตอีกกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอแมนมอสก็เป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวจะมีอโซเฮโซเฮ ตอนวันไม่เรียนกับภาษาตื้อแต่งหน้าแต่งตาล้างมืออ้อสายตื้อตื้อเลยไม่ต้องยื้อเอาให้คืนเอาให้คืนว่าไอเนี้ยใจมันต้องมาก่อน ไม่ต้องหยุดผมหรอก เพราะผมมันตัวจี๊ด Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่ แบบนี้ต้องชนแก้ว เอ้าชนส้มโอส้มโอจะเอายังไงอะน้องป้ายังไงก็ได้ส่วนน้องชมพู่อู้หูอยากได้อยากได้อยากได้แบบนี้อยากได้อ้อขาวแบบนี้อยากได้อะปากแดงแบบนี้อยากได้อะยิ่งขาวยิ่งยาวยิ่งได้ยิ่งสั้นยิ่งชอบแบบนี้ This is the sound from Thailand ถ้าไม่ใช่กูถ้าไม่ใช่กูจะเป็นใครแทนอ๋ออ๋ออ๋อ This is the sound from Thailand ถ้ามึงไม่เคยฟังมึงฟังให้ดียัดแม่ถ้าไม่ฟังเดี๋ยวโดนกูเช็คแน่ให้มึงพิมพ์บ้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูเคล็ดแย่แต่บนคอกูเนี่ยเป็นเพชรแน่อะไรไม่ไม่ไม่ถูกมึงเราเลสแก้ดีใครไม่เกี่ยวอย่าเสือกไอ้แม่นี่เพื่อนละกูเลาะแรงศาสตร์นี่เส้นกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้ให้ขับอ๋ออ๋อแล้วเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดโปรงสั้นกันจัดโปรงสั้นกันจัดแล้วสวยจังนะอีสาน โอ้ Never seen it before. Shot outfit with the girl on the floor. แต่เล็กจนโตนมาโตตะโก under song กูขึ้นไปโชว์ Underground shit กู turn pro กูยกล้อซิงเทอร์โบ น้องสาวอยากจะใจแลกใจถูกใจพี่ขอเบอร์ห้องไม่เอาเบอร์โทรพวกกูเคี่ยวกันเองไม่มีกระสอบแล้วลงสนามไม่กลัวกูมีกระสอบยัดมีแต่เพื่อนเท่านั้นที่รู้กูลำบากกูจะไม่ให้เพื่อนกู broke อีกในอันดับที่พวกกูโตมันก็ไม่สะดวกสบายมากแต่ก็ทำให้พวกกูโตขึ้นมาแล้วกลายเป็นชายจะจำไว้ให้ดีไม่สำคัญว่ามึงจะเกิดที่ไหนจะเป็นให้เหมือนต้นไม้ที่เขาจะเกิดในต้นที่ตายซากได้กินเอาเปรียบพวกมึงให้เกียรติต่างชาติต่างศาสตร์ต่างก็ให้เกียรติต่างสีต่างนะต่างฐานะต่างวรรณะต่างกันนะกันก็ไม่เบียดแล้วก็ไม่เบียดชีวิตมันต้องผสมผสานปะปนมีทั้งขมทั้งหวานมึงอย่ารอให้ใครผสมผสานจะสวมวิญญาณหรือจะสวมสังขารรู้จะทำให้มันเป็นคู่กันดาแล้ว let's get it back อ๋ออีกกี้มันเป็นสกอยเพลงกับผู้บ่อยผู้ปลายเป็นสเกิร์ตอีกกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนคู่บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้รานงอต้องเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีและเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวจะมีโซเฮอโซเฮอ จะเป็นเหนื่อยเลย เหนื่อยที่ไหน เฮ้เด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 ้ เด้เด้เด้ อะไรนะไอ้นี่บอกเลย มึงมึงมึง